ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ หกโมงกับ สิบ นาทีนะครับ คู่ที่เลือกมาเนี่ยต้องเรียกได้ว่าพลิกโผนะครับพลิกโผไม่ได้อยู่บน สาม ลีกหลักที่เราคุยกันเมื่อเช้านี้นะครับ คู่นี้ผมเลือกไปที่ลีกรองของฟินแลนด์นะครับ ยักโคเน่นนะครับเขาอ่านยาคอสลีกใช่ไหม เตะสองทุ่มนะครับ เตะสองทุ่มก็เหลืออีกไม่นานแล้วครับ อีกไม่ถึงสองชั่วโมงนะครับ คู่นี้ก็จะลงทำการแข่งขันนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่าง เค ที พี คอตก้านะครับ จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของซัลปานะครับ คู่นี้ต้องบอกเลยว่าฟอร์มต่างกันสิ้นเชิงนะครับ <laughs> เออ เค ที พี เนี่ยจริงอยู่ครับ มันเป็นจ่าฝูงนะครับ มันเป็นจ่าฝูงนะ อยู่อันดับหนึ่งนะครับ ลงเล่นไป สิบหก เกม ชนะได้ถึง สิบเอ็ด เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สาม นะครับ ยิงได้ สามสิบหก เสีย สิบหก นะครับ ผลต่างบวก ยี่สิบ มี สามสิบห้า แต้มนะครับ แต่ว่าผลงาน โดยรวม ห้า เกมล่าสุดต้องบอกว่า เค ที พี สะดุดแบบ คำโตเลยนะครับ เพราะว่า สาม เกมที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครเลย แถมเป็นการพ่ายแพ้ถึง สอง เกมนะครับ แล้วก็เสมอ หนึ่ง เกมนะครับ ในขณะที่ซัลปาเนี่ยมาด้วยอันดับที่ ห้า กลางตารางพอดีนะครับ ลงเล่นเท่ากันที่ สิบหก เกมนะครับ ชนะ ห้า เสมอ ห้า แล้วก็แพ้ หก นะครับ ยิงได้ ยี่สิบสอง เสีย ยี่สิบสาม นะครับ ผลต่างลบหนึ่ง มี ยี่สิบ แต้มนะครับ ห้า เกมโดยรวมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าชนะได้ถึง สาม แล้วก็แพ้แค่ สอง เกมนะครับ จริงๆวันนี้ เค ที พี เอ่อ ถ้ามองกันที่ตารางอันดับโอเคละมันก็เป็นต่อ แต่ถ้ามองที่ฟอร์มเนี่ย มันเป็นรองซัลปานะ เออ แล้วก็ ซัลปานี่ต้องถือว่าเกมรุกก็จัดจ้านนะครับ แต่เกมรับก็ห่วยครับ เออ นี่แหละ มันเสียตรงเกมรับนี่แหละซัลปาเนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้าเราไปดูผลงานในบ้านของ เค ที พี เนี่ยไม่มีใครปฏิเสธได้เลยครับว่า เค ที พี อ่ะสุดยอดยามเล่นในบ้านนะครับ ลงเล่นเฝ้ารังฤดูกาลนี้ไป แปด นัด ชนะได้ถึง เจ็ด นัด และเพิ่งจะแพ้นัดล่าสุดมานะครับ แพ้ต่อ ที พี เอส รู้สึกว่าจะแพ้ต่อ ที พี เอส นะครับ เล่นในบ้าน แปด เกมเนี่ย เค ที พี ยิงไป สิบแปด ลูก เสียเพียง ห้า ประตูนะครับ โดยมาเสียในนัดล่าสุดเนี่ย สอง ประตูนะครับ มาเสียในนัดล่าสุด สอง ประตู ผมมองว่ามัน เกรดบอลน่ะ มันยังดีกว่าซัลปาเยอะนะ ถึงแม้ว่าฟอร์มจะตกลงใน สาม เกมที่ผ่านมานะครับ บวกกับวันนี้ เค ที พี เล่นในบ้านเนี่ย ต้องกู้ศรัทธาแฟนบอลนะครับ ต้องกู้ศักดิ์ศรีความเป็นจ่าฝูงกลับคืนมานะ ผมมองว่าพอนัดที่แล้วเพิ่งจะแพ้คาลังมาด้วยนะครับ ถามว่าซัลปาแข็งแกร่งไหมผมก็มองว่าก็ไม่ใช่นะครับก็ไม่เชิง ถึงแม้ว่า ห้าเกมเยือนล่าสุดของซัลปาเนี่ย จะแพ้เพียงเกมเดียวแล้วครับแล้วก็ไม่แพ้ใครมาสี่เกมติดแล้ว แล้วเป็นการชนะถึงสองเกมติดต่อกันในการเล่นนอกบ้านแล้วก็ตามนะครับ แต่ผมมองว่า เกรดบอลมันยังต่างอ่ะไอ เค ที พี เนี่ย ตกมาจากไวคาลิก้านะนะตกมาจากไวคาลิก้าก็ไม่แปลกอะไรที่ฟอร์มในฤดูกาลนี้อ่ะมันมันจะนำเป็นจ่าฝูงนะครับเพราะว่า กระดูกบอลนะครับประสบการณ์แล้วก็ยังมีนักเตะ หลักๆยังคงอยู่อ่ะเพราะงั้นมาตรฐานเนี่ย ก็จะเห็นว่า เค ที พี ยังคงโอเคอยู่นะครับ วันนี้ผมว่ายังไงพวกเขาก็ต้องเต็มที่ครับนะไม่มีติดชึ่งแน่ <laughs> ไม่มีติดชึ่งแน่ทีนี้ ถ้าเราไปดูสถิติการเจอกันเนี่ยคู่นี้เพิ่งจะเคยเจอกันอยู่ครั้งเดียวนะครับ ก็เสมอกันไป สองสอง นะครับวันนั้นเนี่ย เค ที พี บุกบุกไปต่อนะครึ่งควบลูกนะ ก็ยังยิงได้ที่สองเม็ดเห็นไหมอืม ทีนี้ ถ้าดูสติสถิติในบ้านของ เค ที พี คอตก้านะครับ ฤดูกาลนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะเห็นไหม แปดเกมนะครับไม่มีสักนัดครับที่ เค ที พี เล่นในบ้านแล้วจะยิงประตูไม่ได้นะครับ ค่าเฉลี่ยต้องบอกว่าสองลูกกับมีแน่ๆครับสองบวกบวกค่าเฉลี่ยนะ แล้วก็เสียประตูน้อยมากนะครับเนี่ยเพิ่งจะมาแพ้ในนัดล่าสุดเนี่ยนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูในฝั่งฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างซัลปาเนี่ย ก็มีข้อดีคือ เล่นฤดูกาลนี้ยิงไม่ได้แค่เกมเดียวนะครับ เล่นเป็นเกมเยือนฤดูกาลนี้ ยิงไม่ได้แค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับแปดเกมเนี่ย เฉลี่ยแล้วต้องยิงนัดละเม็ดนะครับเฉลี่ยแล้วเม็ดนิดๆนะครับ แล้วก็เสียประตูก็เม็ดนิดๆเหมือนกันนะครับเออ ผมว่าต้านไม่อยู่นะผมว่าต้านไม่อยู่บวกกับ เอ่อ เค ที พี มันน่าจะบ้าคลั่งแล้ววันนี้นะครับมันไม่ ไม่เอาแค่เฉือนชนะแล้วผมมองว่าถ้ามันไม่พลาดง่ายๆมันไม่โดนอุบัติเหตุระหว่างเกมมันไม่โดนใบแดงมันไม่โดนจุดโทษอ่ะ ผมมองว่ามันจะปูพรมนะดูจากเรทราคาทีนี้เราไปดูจากเรทราคากันนะครับ เอ่อเรทราคาตอนนี้นะครับเรทราคาตอนนี้เนี่ย เอ่อของ เค ที พี เนี่ย ลูกควบบวกสิบนะครับ มันสตาร์ตตั้งต้นมาจากลูกบวกสิบนะ อ่าลูกบวกสิบจนล่าสุดเนี่ย มันมาเป็นที่ ลูกควบบวกสิบนะครับโอ้โหตอนแรกเนี่ยชนะเม็ดหนึ่งคืนตังนะครับตอนเนี้ย ชนะเม็ดหนึ่งเสียครึ่งแล้ว และถึงจะชนะเต็มเนี่ย ก็บวกสิบอะลงทุน สิบเอ็ด ได้แค่แปดอะตอนแรกก็ สิบเอ็ด ได้แปดอะเพื่อนๆดูการการจ่ายน้ำของของ เค ที พี เดคือมันกดมากครับ หนึ่งจุดแปดสาม เนี่ย บวกสิบเนี่ยนะครับ แล้วก็ถ้าดูกันในใน handicap ครึ่งแรกนะครับ handicap ครึ่งแรกเนี่ย ต่อครึ่งลูกได้ แปดแปด เท่านั้นเองนะครับ แล้วมีครึ่งควบลูกได้เต็มเสียแปดด้วยดูแล้วมัน คือหนึ่งอ่ะคู่นี้ผมซื้อใจความอัดอั้นของ เค ที พี นะหนึ่งอ่ะผมซื้อความอัดอั้นของ เค ที พี และสองเนี่ยพวกเขาได้เล่นในบ้านซึ่งสถิติในฤดูกาลนี้ก็บอกอยู่แล้วว่า เค ที พี เล่นในบ้านเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเทพอ่ะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็สามเนี่ยถ้าเราจะไปพิจารณาที่ฟอร์มของทั้งคู่นะวันนี้จริงๆราคาเนี่ยมันจะบอกว่าแพงมันก็แพงแหละถ้าเรามองกันถึงฟอร์มของทั้งคู่ในห้าเกมล่าสุดนะเออในห้าเกมล่าสุดซึ่งราคาวันนี้มันต้องบังคับให้ เค ที พี ชนะช่วงห่างสองประตูนะครับนี่ไงเพราะงั้นทั้งหลายทั้งมวลนะผมยังมองว่าวันนี้ราคามันเปิดขนาดเนี้ยไม่น่าพลาดมั้ง <laughs> นะเออแล้วก็ถ้าไปดูกันที่ fixed odds นะครับไปดูกันที่ fixed odds เนี่ย fixed odds สตาร์ทมาเนี่ยนะครับสตาร์ทมาเนี่ยต้องบอกว่าเออมันมันมันบุกแน่แหละนะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะยิงง่ายสักเท่าไหร่เพราะว่าทางซาปาเนี่ยจ่ายแค่ ห้าจุดสองห้า คือสู้ซาปามันสู้นะครับเนี่ยมันจ่ายต่ำกว่าเกณฑ์นะครับมันสู้ทีนี้บนความสู้อ่ะก็สู้ไม่ไหวนะถ้ามองกันที่ราคาแรกนะอ่ามันมันมันผมมองว่าราคาเนี้ยมันเป็นราคาที่ครึ่งควบลูกนะอ่ามันเป็นราคาที่ครึ่งควบลูกนะก็แมนต้านไม่ไหวอยู่ดีน่าจะแพ้แบบโดนเฉือนไปนะครับหรือมีโอกาสโดนเม็ดสองนะทีนี้พอขยับราคาไปอีกนะครับขยับราคาไปอีกเนี่ยก็ยืนยันชัดเจนเลยว่าไอ้เจ้าบ้าน เค ที พี เนี่ยยิงแน่ครับวันนี้ <laughs> หนึ่งยิงแน่สองเอ่อโอกาสนะครับโอกาสที่จะชนะสามแต้มสูงนะครับยิงแน่แล้วก็โอกาสชนะสามแต้มสูงเพราะงั้นราคาที่มันเปิดมาลูกควบเนี่ยยังไงก็ต้องกัดฟันต่อครับไปลุ้นเม็ดสองอ่ะถ้าดูจากเนี่ยนะ handicap กับ fixed odds นะทีนี้ไปดูที่ พูของครึ่งเวลาแรกนะครับ พูของครึ่งเวลาแรกกับราคา handicap ครึ่งแรกนะครับ แล้วก็สูงแรกเนี่ย มันค่อนข้างบ่งบอกว่า ครึ่งแรกอ่ะ ศูนย์ศูนย์ยากมาก เออ ศูนย์ศูนย์ยากมากนะ ผมมองว่า ศูนย์ศูนย์ยากมาก แล้วโอกาส จะต้องมีสกอร์นะครับ และสกอร์ที่เรามองอ่ะ ผมก็มองว่ามันน่าจะเป็นของเจ้าบ้านนะครับ มันน่าจะเป็นของเจ้าบ้านเพราะอะไรนะครับ เพราะว่า rate การจ่ายโดยไม่เสียประตูของคอตก้าเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะเนี่ย สองจุดหก แล้วก็สถิติที่เราเราเอาให้ดูเมื่อกี้ในในตารางอ่ะ เสียประตูในบ้านยากมากนะ เค ที พี อ่ะในขณะที่เซาปาถึงแม้ว่า จากค่าเฉลี่ยยิงได้ทุกนัดนัดละเม็ดอ่ะใช่ไหมแต่มาวันนี้มันไม่ใช่ละคู่แข่งมันแข็งมากเลยครับผมมองว่านะ เออผมมองว่าเพราะงั้น จาก rate พวกนี้ผมเชื่อว่าครึ่งแรก เค ที พี คอตก้าจะยิงได้แน่นะครับ คิดว่านำแน่ครึ่งแรกนะครับ อืมเพราะยิงได้แล้ว โอกาสในการที่เซาปาจะได้คืนเนี่ย rate ทุก rate มันมันไม่ให้อ่ะนะมันไม่ให้นะ เออทีนี้ถ้าไปดูใน correct score นะครับ correct score เนี่ยดูเพื่อนๆดู เม็ดเดียวเนี่ย มันจ่ายสูงนะ พอสกอร์ สองศูนย์ สกอร์ สองหนึ่ง เนี่ย ดูแพ็คคู่เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยมันค่อนข้าง ให้ค่ากับการที่ เค ที พี คอตก้าเนี่ยจะยิงเม็ดบวกบวกสูงมากนะครับ สูงมากนะ เพราะว่า เอ่อ เอ โอ เอส เนี่ยจ่ายแค่ แปด แปดจุดแปด เท่านั้นเองนะครับมาเป็นอันดับสองรองจากสกอร์สองเม็ดเนี่ย เห็นไหม โอกาสที่โอ้โห เค ที พี คอตก้าจะเฉือน หนึ่งศูนย์ กับจะเสมอ หนึ่งหนึ่ง เนี่ยจ่ายเก้ากว่าเลย อืมจ่ายเก้ากว่าเลยแล้ว เอ โอ เอส เนี่ย จ่ายน้อยกว่าบรรดาสกอร์อื่นด้วยนะครับ เพราะงั้นวันนี้ผมมองว่ายังไงก็ต้องก็ต้องต่อ เค ที พี คอตก้าครับนะต้องเรียกศักดิ์ศรีคืนแง่ๆดูทรงแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อมาดูใน Double Chance นี่ยิ่งไม่ต้องห่วงเลยครับ rate ของเซาปาเนี่ยทะลุไปเลยครับ สองจุดเจ็ดหนึ่ง นะครับ แล้วก็การเสียประตูไม่เสียประตูเนี่ยก็ เป็น rate ที่ต่ำที่สุดเลยครับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง เนี่ยคือ rate ต่ำที่สุดแล้วใน หนึ่งจุดศูนย์ เอ็กซ์ ของพวกเรานะ แล้วก็โอกาสจะเดินหล่อๆสวยๆออกไปเนี่ยจ่ายทะลุถึงสิบอ่ะ ไม่รอดครับมองแล้วเซาปาไม่รอดถึงแม้ว่า จะไม่แพ้ใครกับ สี่เกมติดนะครับสี่เกมติดนะอืมผมว่าไม่รอดผมว่าไม่รอดนะ อ่าแล้วไปดูจำนวนรวมของประตูเม็ดหนึ่งเนี่ยจ่ายสูงมากครับ ห้าจุดสี่ นะ แล้วก็ สองถึงสาม เม็ด หนึ่งจุดเก้าเก้า สี่ถึงหก สองจุดสองสาม นะครับ คู่นี้นะครับ คู่นี้ผมขออยู่ เค ที พี คอตก้าครับ ถึงแม้ว่าจะห่วยมาสามนัดติดนะ วันนี้ผมเชื่อว่าอย่างแย่ที่สุด เค ที พี คอตก้าก็ต้องคว้าสามแต้มในบ้านได้นะครับ แล้วถ้าถ้าในใจผมอะผมคิดว่า เค ที พี คอตก้ามีโอกาสชนะสลุดชนะขาดได้นะครับ เพราะงั้นขอต่อเจ้าบ้านครับ ขอต่อ เค ที พี คอตก้านะครับ ที่ราคาลูกควบ แปดหก นะครับ คู่นี้เตะสองทุ่มนะ เร็วนะ <laughs> เร็วนะ เอ่อ ไม่รู้จะทันโพสต์ให้แบบเพื่อนๆหน้าช่องหรือเปล่านะครับ ถ้าโพสต์กระชั้นชิดก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ต่อ เค ที พี คอตก้าลูกควบ แปดหก นะครับ ยังไงก็เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากจะสนับสนุนผมสนับสนุนช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครรับทัศนะได้ที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ ที ดี อี ดี เอ็น เอ เอ็ม โอ โอ นะครับ ทีเด็ดน้ำมูที่นี่ที่เดียวนะครับ ไลน์นี้ไลน์เดียว หน้าช่องไม่เกี่ยวกันนะครับ หน้าช่อง ห้าสิบ บาทอ่ะ ไม่ต้องคุยเลยครับ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ มัน มันเป็นของ YouTube เขานะครับ แบ่งมาให้ผมเนี่ยเศษเสี้ยวเท่านั้นนะครับ ก็ถึงต้องมาเอ่อ เอ่อให้ทัศนะข้างนอกนะครับ ประมาณนี้นะครับนะ อ่ะยังไงก็ขอทุกท่านโชคดีครับ รอบสองทุ่มนะครับ มาเร็วเหลือเกินวันนี้ เอ่อ เค ที พี คอตก้าครับนะ แล้วเจอกันโอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ โชคดีครับ